ปาลีปาลี โอ้ยชิบหายหลายตัวเลยว่ะ
Кепка!
เดี๋ยวพักเอาแรงก่อน ยิงตายแล้วว่ะ
Вот он! А, вот тут я ночевал, точно. Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье! Решил ко мне лезть? Ты, засранец вонючий, мать твою, а? Ну иди сюда, попробуй меня! Я тебя сам трахну, ублюдок, анонист чертов! Будь ты проклят! Иди, идиот, трахать тебя и всю семью! Говно собачье, жлоб вонючий! Дерьмо, сука, падла, иди сюда, мерзавец! Негодяй, гад, иди сюда, ты говно! Жопа!
ตายปะวะ <laughs> น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่ง
Вон он,
Эй, земляк, я тебе хочу... Вон, вон, вон он, сука!
Тьма!
โอ้ยปืนเหี้ยเนี่ย
Давай, мочи!
มาทหารมา
Нехороший вы, блядь, человек. Блядь, Версачами! Куда ты меня? Фары врубай, Вадя!
Служивый! Это наша точка!
Левый коронный, правый похоронный.
А вот, вот он! О, блядь! На, блядь, живи сюда! Живи!
Чё, забыл, кто тебе батон в будку закидывает?
ว้าย
Давай, мочи!
เดี๋ยว
Вот хуй!
มึงเจอระเบิดกูไอสัตว์
Вот петух! Граната тут!
อื
Вышел, блин, за хлебом.
เฮ้เฮ้เฮ้ มาจ้าไอทหารมีดิสยัง
Прямо берцы!
เฮ้ย
Вот петух! Да ты чё там пиздишь? Да вот он! Хуйло, вот хуйло! Конец тебе! Пацаны, да он там совсем ёбу дал! Валить надо его! Ох, ёб, граната! Ёбаная! Ебать,
Гнида.
парика!
โอ้เยอะจัดเว้ย <laughs> เดี๋ยวผมหาห้องให้อยู่แป๊บนึงทหารโอ้ ห้องนี้ครับผมแป๊บนึงนะ มึงเจอกู <laughs> โอ้
สวัสดีครับจ่า
สวัสดีทหารแป๊บนึงอู้ผมงานเข้าแล้ววะ
Потихоньку все продам и заживем.
เฮ้ยสครับก็มา ฮัลโหลบังไว้ยังไง พี่หลงรอรับตู้อยู่กำลังล้างตู้อยู่
Нет никого.
น่าจะประมาณ2 ทุ่ม
Вон он, сука!
คอยหาเล่นเกมเกกลุ่มอยู่นี่
Шалава! Щеми берца!
เฮ้ย
Вон он, блядь, ебать его! Хуярь медведя!
ครับ
Блядь, берца щеми!
เอาใครวะ ฮะ
Упырь!
น่าจะยังไปซีนนะ
Шалава!
แมนครับไอฟิตมันน่าจะตามนั้นแหละผมน่าจะตามนั้นแหละ
Вон он! Вон он, блядь, ебашь его!
Ах ты ебать!
Вон он, сука!
โดนยิงโดนยิงดิ
Гнида!
เคลียร์เคลียร์
Вон он, упырь!
<laughs> โอ้ยอีกตัวหนึ่งโอ้ยเพื่อนเดียวเดี๋ยวเพื่อน
Упырь!
<laughs> โอเคบ้างโอเคโอเค
Пацаны, да он там совсем ёбу дал! Валить надо его!
แป๊บนึงนะทหารอยู่ไหนละ
Давай, мочи их!
เตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวเลย ผมทะเลาะกันสิครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวนึง
เตรียมนะครับ
ได้เว้ย <laughs> ไม่ต้องไปไหนแล้ว มีโอ้ยเดี๋ยวมีภารกิจที่ไหนนะฮะ
มีภารกิจยิง scav อยู่ที่ custom
О, кеп, ебаная, ебашь
มี ยิง
парика!
scav อยู่วูดไม่ต้องใส่ชุดเกราะ
โอ้เสือขาบมันไม่ตายว่ะทหาร
Вот хуй!
ได้เดี๋ยวไปด้วย
แล้วก็หาแฟลชไดรฟ์
Ах ты хер ебучий!
แล้วก็ยิงคนด้วยปืนพก
Фары врубай!
อ๋อ quest เหมือนกันเลย ผมก็ได้ตัวเดียวเอง
Хуярь медведя!
แต่ผมตายได้แล้วผมไม่ซีเรียสแล้วผมได้
Ну чё, пацанчики, ну-ка, блядь, все сюда ко мне!
เมื่อกี้ quest อะไรผ่านครับ
quest รายวัน ครับ อ้าวมึงก็อักเลือดและซาก เสร็จกู น่าจะตายนะ <laughs> รอบนี้รู้สึกมัน <laughs> เฮ้ยกระสุนจะหมดแล้วว่ะทหาร
จ่ายไปดอยปืนก่อนดิ
อ่ะ
ดอยปืน scav ก่อนดิ
เฮ้ยคนมา ฝั่งโน้นอ่ะที่มันยิงปุ๊บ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 อยู่ มาก็มาสิวะเนาะ
อืมยังไงก็ต้องบวกอยู่ดี
Да, хули! Вот, сука!
ตายปะวะ โอ้ตายเหี้ยมึงก็
Хуярь медведя!
นี่ไงปืน โอ้ยรอบนี้โหดว่ะตั้งแต่มีเกราะเนี่ย
Вон он, сука! Вон, блядь, вон он, ебашь его!
แต่มีคนอยู่แน่โอ้ยรอบนี้ได้จะขับอะไรตัว โอ้ยปืนนี่ยิงดีว่ะเพี้ยน โอ้ โกฮานไม่เอาหรอก เหลือกี่นัดวะโอ้เหลือ6ว่ะทหาร
Сейчас к барыгам, а потом по бабам.
ข้างนอกใช่ไหม อุ้ย โอ้
คาบินคี
เฮ้ยตกใจเสียงปืนโอ้ เหลืออีกตัวหนึ่งเพียด โอ้เกราะนี่ดีว่ะช่วยได้เยอะเลยว่ะ อยู่ไหนวะอีกตัวนึง ไหนวะ ไม่แน่ใจคนเลยด้วยครับเนาะ
ใช่ครับ แม่ ยังเดี๋ยวสัมกินรอน้องอยู่ ใช่ครับ อยู่ไหนนี่ อ่าจดหมายของ 555ป่ะ
Ай! Рука!
ออฟฟิศอะ
Сука!
ติดต่อติดต่อมา
<laughs>
ไปที่
ปาลีปาลีปาลีเนี่ยแหละมันไล่ตัวจริงว่ะ เออ <laughs> เออ เฮ้ยรอบนี้ได้ว่ะเฮ้ย สครับล้วนๆเลย